เอนกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่าง คิดเห็นหน้านวลนาง สุดอ้างว้างหัวใจอาวรณ์ เห็นหมอนใบเก่า ที่เจ้านั้นเคยหนุนนอน บัดนี้ไม่มีงามงอน เขาจรหนีจางจากไป คนเอ๋ยคนรักเคยนอนร่วมห้อง เหลือภาพความหลังให้มอง สุดหม่นหมอง คำควรระทม หรือพบรักใหม่ ลืมไรผู้เคยชื่นชม พี่เองก็คงสิ้นลม ตรอมตรมต้องขาดใจ ที่ตาย จงคืนกลับมาสู่รังรักเรา ที่นั้นต้องการเจ้า ห้องนอนหมอนเก่า ที่เคยเอนกาย มันเตรียมสิขาดอีกแล้วได้นี่ ให้ มันเหมือนเดิม เป็นสุดที่รักของชาย จากฟ้าชั่วดินมาลาย ขาดนางเพียงกาย พี่คงสิ้นลม สวดสวดให้จักบาทนะพี่น้อง ฉันยังมีอารมณ์ร้องเพลงให้ฟัง ที่จบไปกะ เพลงของอ้ายเป็นเพลงของพ่อใหญ่หำ ขาดเธอขาดใจ มาฟังอีกเพลงเอ่อขาดเธอขาดใจอีกเวอร์ชันหนึ่งนะพี่น้องเนาะ มันร้องได้ใดวะคือลืมเนื้อเลย มันร้องว่าจั่งใด มึงบ่ไปคิดเบิ่งเนื้อมันก็เด้อ ได้ไหมเธอเธอเธอ โอ้ย ขอได้ไหมเธอฟ้า อย่าพรากเธอไปจากฉัน ทีมงานบ้านสีเขียวพี่น้องสู้ตายค่ะ สู้อยู่จ้ะ เออ หนูน้อยลงดำนาเร็วๆ เร็วๆ แซนดี้ลงดำนา โดย ลง ลงดำนาบอกว่าสัน โอ้ยหูขิวดอกเนาะ
ย่านแปลก
อย่าสูมาว้าว มาขอเงินน้ำปูนะเก่งค่ะ
ย่านแปลก
ดันเว็บ
จงคืนกลับมาสู่รังรักเรา พี่นั้นต้องการเพียงเจ้า ห้องนอนหมอนเก่า ที่เคยเอนกาย ให้มันเหมือนเดิม เป็นสุดที่รักของชาย กินมาลาจากลาเคียงกาย ที่คงสิ้นลม เกิบพะนะพี่น้องมึงดู สุดท้ายเกิบหายมาได้ใส่คู่นี้ โอ้ตายแล้วชีวิตกู แสนเศร้า มันใส่หายได้ปะ ทีมงานบ้านสีเขียวจัดไป นะคะ อย่าไปไกลมันเห็นเสาเอื่อยอยู่ใส่ เสาเอื่อยไปใส่นี่ จัดไป เออเสาเอื่อยขึ้นไปเอากะ
เดี๋ยวไปไหว้นะกว่าเปล่ามี
กูลอยเด้ กูเป็นน้ำกูกินน้ำกระท่อมนี่มาซุกกูจังลอย เออไม่คงไม่ใช่ เป็นไงบ้างสาวจอย
เหมือนเดิม
สู้ไหมคะ สู้ค่ะนั่งวะ คุณแม่สุนทรอุบลเหรอ
อืมไว้นะ ไปทำได้นั่นแหละกัน โอ้แต่กะกูบ่
ได้ไหมให้ฉันฟ้า เอ้า บ่อน้ำลงมาให้นี่นะลงมาตลอดแล้วมันไปใส่นี่
เจ้าก็ถามมาสิ
บ่สู
บ่ยังมาผม เรื่องเด้
สาวเอื้อยขึ้นไปเอากา ได้ไหมให้ฉันเธอฟ้า อย่าพรากเธอมาฉันพรากเธอไปจากฉัน สองเรานั้นคู่กัน จอยมาแล้วมึงสามกูไปเด้อเฮ้ยบ่น้ำไหลนะ
เออ
แต่ละไห้นะ กับอีเอื้อย สองเรานั้นคู่กัน โอ้ย โอ้ย เหลือไห้เดียวสุดท้ายพี่น้อง ท้ายไห้นี่ ดำไม่ไหวเด้อเจ้แหละมาดำอยู่ห่มพี่ ฮะ น้ำต้มออกฤทธิ์บ่ สั่งเป็นเนาะ อากาศนะอบอ้าว สงสัยห่วยกูว่ะ
ถ้าพ้นบ่ตกเนาะ
เขาบอกโคกร้ายกว่าเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยโคกยังคนหักกระตก หมวกมึงนี่ก็ทิ้มไปหมดเลยเนาะ มึงอยากจะทิ้มตรงไหนมึงก็ทิ้ม มึงนี่
สวัสดีลงไป
เหนื่อยไหม
ลงมา
มึงดู อันฮีสิบในการ แตกคูออกไปเลย เสื้อตัวนี้นะสิบกว่าปีละพี่น้อง เสื้อที่มันใส่นะ สิบกว่าปี จักทนบ่ทนคิดเอาสิบกว่าปีตั้งแต่เฮาเข้าโรงเรียน แต่เรียนอยู่ห้องมสี่ อืม เรียนห้อง ม. สี่ กับ ม. ห้า สองปี ไปกรุงเทพอีกสิบปี พอดีสิบสอง ขึ้นมาบ้านอีกห้าปี พอดีสิบเจ็ด สิบเจ็ดปีเลย เสื้อบ่ว่าเสื้อตัวนี้น่ะสิบเจ็ดปีสาครมึงห้ามถิ่ม อื้อ มูลมังสังขยากูนะฮะ มันมีความหลังกับกู มึงรู้ไหม เอ้า <laughs> กูสิกินขี้ตมบ่วะ สิบเจ็ดปีแล้วนะฮะ เสื้อตัวนั้นนะพี่น้อง เราจำได้แค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ ก็บ่ได้หลายปี ส่ำตัวนี้ มันมั่นเสื้อสมัยแต่กี้นะ นี่ผ้าแบบนี้บ่ได้ขาดง่ายเดะ เสื้อที่เพิ่นใส่อยู่น่ะสิบเจ็ดปีแล้ว เอ้า ข้อยซื้อใส่ตั้งแต่ข้อยเข้าโรงเรียนห้อง ม. สี่ จัดไปสิ ทีมงานบ้านสีเขียว บ่พอกันยังน้อยอีเอื้อยเอาลงมานะ เจมาลาน่ะเสียค่าปั๊มบัตรตั้งพันหนึ่ง บัตรบ่ทันเบิดแล้วไปเฮ็ดใหม่เด้ ได้เสียพันหนึ่ง อยู่ลาวสองร้อยอยู่ไทยสองร้อยปกตินะ
บัตรบ่เบิดก็ปรับอีก
แบบบัตรเธอน่ะเบิดแล้วซะบัตรตัวเก่าน่ะ ห่าน เออนั่นแหละ บ่ได้ปั๊มออก อำมาลากะลากมาบ่แม่นติตอนมาน่ะ เออ แบบเดียวกัน
มาบ่ได้
บัตรบ่ได้ผ่านเขา
บ่ได้ผ่าน
บ่
ตม
มันขึ้นในคอมเขา
มันขึ้นในคอมแล้วของอำมาลานั่น
เขามีแต่เส้นออกมาตอนเขาบ่เห็น
เออ มันค้างอยู่คอมเขาเรียบร้อย เตรียมแล้วแหละพันหนึ่งฝั่งนั่นนะ ฮู้ไว้แล้วเด้
ลาวด้วยจ้ะ
อยู่ลาวสองร้อย
แต่ยังธรรมดา แสดงว่า
อืม ธรรมดาเจ้ สองร้อยตั้งแต่ปีปีสิได้เลยนะ อันสองร้อยนี่นะ ตั้งแต่หลายปีหรอ โอ้ย เสียงรถเข็นเขากันนะ
ก็ว่าก็เจ้าได้ยินตัวเฮ้ย
ฮะ
เป็นหยังก็เจ้าจะขึ้น
ซื้อขึ้นวะ
ไม่ได้เลยจะคนธรรมดเด้อ
<laughs>
กูหามันสองร้อยมันบ่ดีบ่บ่สิว่า
ขอบคุณดีที่สุด ดีที่สุดแล้ว
แม่ก็จะขึ้นสามร้อยก็น่าบ่สิว่า
เออ มึงหูจักแนวกินแรงนะแพท ว่ากูจะให้เอื้อยขึ้นไปคุดอยู่ว่าคันดำหน้าขึ้นแต่เว้น ในสวนมะฮุ่งอีแม่นะ
นี่นะ
หัวจิหล่อหลายๆเฮ้ย
ใหญ่เนาะ กินกินข้าวก็ได้ซ้ำหนึ่ง แทนแทน มาน้ำยา พี่โล
เพิ่นก็นั่งรถตู้จากอัน อันนั้นไป นั่งรถตู้ไปอุบล โอ้ย เผื่อสินั่งรถตู้ไปมันก็บ่แม่นง่ายง่ายสามชั่วโมงพู้นเผื่อสิฮอดอุบลก็จากมุกดาหารน่ะ
เติบใหญ่นะมาเด้อ
จนเพลียพู้นแหละ โกะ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 
เอามาในก้านะหนู นั่งลูก อยู่บ้านก่อน
อยู่ในหนองยังจักมัดหนู เออ พออยู่ดอก ไม่พอก็ยังหน่อยๆนี่แหละ
โอ้ก็กระจายได้เสียเมื่อในหาที่
เอาแจ้งยังวะ
ไม่สุดไม่เปลี่ยนเหรอเอ้ยมันนั่งคุยเพื่อประวันนั่นดอก ถ้าเพื่อผู้นี้ยังบ่ว่า
เอาให้น้องแน่
น้องจ้า
มันอยากได้หยัง
ในแท้จิโร่ถ้าเกิดเมียเท่นเหรอ
บอกน้องว่าเอา ถาเอา โอเคพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศยามตอนแลงไว้ส่ำนี้ก่อน สองสาวผาสู้บ่มีห่มมาสู้จั่งไปตากแดดน่ะบ่ อืม โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิลงดำนาก่อน <sighs> ก็แล้วเมียเหลือเกิน อิสนี่บ่กี่ดื้อบ่ กันนะ บ่ กอกสีดมันกันนะ
เอาไปปวดได้ทำเลย ทำแค่นี้ เอาอยู่ให้มันให้มันดู
มาหยังเกาะนี่นะ
ไปกันคนละซองโตเลยลูก
บ่
เขาก็มินแต่ซอง ไม่เลยเรายังมาดำนะ นั่งลง มีกระซองมาค้ำกระซองเลยดิ
ฝนสิตกก็บ่ตกเนาะ